น้องๆ คนไหนสนใจ เรียนพร้อมทำงานนิวซีแลนด์ ห้ามพลาดงานนี้ TSAB Study Abroad and Work ที่จะพบกับตัวแทนสถาบันจากประเทศนิวซีแลนด์ เรียนหลักสูตรวิชาชีพ ปริญญาตรีและปริญญาโท ทำงานหลังจบสูงสุดได้ สาม ปี เส้นทางโยกย้ายนิวซีแลนด์ ระหว่างเรียนสามารถทำงานได้ ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เรียนต่อนิวซีแลนด์พร้อมทำงาน ดียังไง เพราะว่านิวซีแลนด์มีค่าครองชีพที่ถูกเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ เป็นประเทศที่มีความปลอดภัยสูง สามารถทำงานระหว่างเรียนได้ ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ มีธรรมชาติที่สวยงาม สามารถอยู่ทำงานหลังเรียนจบได้ หนึ่งถึงสาม ปี หลักสูตร Diploma ปริญญาตรีและปริญญาโท อยากไปเรียนเมืองไหนก็ทำงานได้ ไม่ว่าจะเป็นออกแลนด์ไครสต์เชิร์ช เวลลิงตัน ควีนส์ทาวน์ เริ่มวางแผนเรียนต่อนิวซีแลนด์ได้แล้ว สิบเก้า ตุลาคมนี้ ณ โรงแรม Eastin Grand Phayathai เดินทางสะดวกมาก ลง บี ที เอส พญาไท ทางออก หนึ่ง ชั้น สี่ ห้องชิดลม ขอกระซิบดังๆ ว่างานนี้ลงทะเบียนฟรี แล้วมาเจอกันที่งานนะคะ